มาทำขนมปังช็อกโกแลตไส้ลาวากันเถอะค่ะสูตรนี้ง่ายใช้มือนวดเอานะคะ เป็นสูตรนุ่มฟูไส้เยิ้มๆแบบนี้ทำง่ายมากๆเลย สูตรในคลิปเหมือนเดิมถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นสูตรค่ะ แคปเก็บไว้เลยค่ะ จริงๆแล้วก็เป็นสูตรเดียวกับสูตรที่เราที่เคยทำไปแล้วนะคะนำมาประยุกต์นิดหน่อยก็สามารถเป็นสูตรขนมปังหลายๆสูตรเลยค่ะ วิธีการก็เริ่มจากอุ่นนมอุ่นๆนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปคนให้เข้ากันเพื่อเป็นการปลุกน้องยีสต์ให้ตื่นขึ้นมาทำงานค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที แล้วก็จะมีฟองแบบนี้ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นผสมในส่วนของผงโกโก้ แป้งโฮลวีต แป้งสาลี แล้วก็เกลือให้เข้ากัน แล้วก็เทในส่วนของยีสต์ไข่แดง แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ นวดจนเริ่มไม่ติดมือเราก็จะใส่เนย เนยต้องเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไป แล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนสามารถขึงเป็นแผ่นบางๆได้ หลังจากนั้นพักแป้งค่ะ จะใช้พลาสติกแรปหรือว่าจะเป็นผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆก็ได้ ให้มันขึ้นฟูเป็นสองเท่าหรือประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่ลูกเกดค่ะ หรือจะเป็นถั่วหรือจะเป็นอะไรก็ได้ตามชอบนะคะ แล้วก็จะแบ่งแป้งเป็นก้อนๆค่ะ แล้วก็แบ่งแป้งเป็นลูกกลมๆได้ประมาณ สิบสอง ลูกใส่ลงในพิมพ์ แล้วก็พักแป้งอีกครั้งหนึ่งจนขึ้นฟูเป็นสองเท่า จังหวะนี้ก็อุ่นเตาอบรอได้เลยค่ะ แล้วก็เอาเข้าอบค่ะ ระหว่างรอขนมนะคะ เราก็จะมาทำไส้ช็อกโกแลตกันค่ะ เริ่มจากเอาแป้งข้าวโพดน้ำตาลไข่แดงแล้วก็วานิลาคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ แล้วก็อุ่นนมให้เริ่มมีฟองอากาศขึ้น ยังไม่ต้องรอถึงขั้นเดือดนะคะ แล้วก็ใส่นมในส่วนของไข่แดงที่เราพักทิ้งไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็เทกลับลงไปในหม้อแล้วก็คนจนเหนียว แล้วก็ใส่เนยใส่ช็อกโกแลตตามลงไป คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็พักให้เย็นค่ะ จากนั้นเราก็จะตีครีมให้ขึ้นยอดอ่อนๆ ตักครีมบางส่วนลงในช็อกโกแลตที่เราทำไว้เมื่อกี้ แล้วก็เทกลับไปในครีม แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากัน เราก็เทครีมลงไปในถุงบีบเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นขนมปังก็น่าจะเสร็จพอดีนะคะ ก็พักให้เย็นแล้วก็เจาะที่ก้นของขนมปังค่ะ แล้วก็ควานข้างในด้วยตะเกียบ แล้วก็เติมไส้ช็อกโกแลตลงไปแน่นๆเลยค่ะ แล้วก็อุดด้วยชิ้นขนมปังที่เจาะเมื่อกี้นะคะ จริงๆก็เสร็จแล้วหรือว่าจะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยการราดหน้าช็อกโกแลตกับโรยถั่วก็ได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ